มาเด้อซุหมู่เจ้า มื้อนี้ข้อยสิพามาเฮ็ดของหวานข้าวเม่าเนาะ ของหวานข้าวเม่านี่ก็คืออาหารอีสานชนิดหนึ่งนะ ข้าวเม่านี่กว่าสิตำได้มาเป็นข้าวเม่าแบบนี้นี่ โอ้ ใช้เวลายากเด้ ปีหนึ่งได้กินปีละเทื่อนี่ ใช้ข้าวอ่อนมาตำ ตำ ตำ ผัด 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 โอ้ ยากอยู่ มื้อนี้เฮาสิมาลองเฮ็ดของหวานข้าวเม่าครับ นี่ก็คือเอาข้าวเม่ามา ข้าวเม่าก็คือแพ็คสุญญากาศอย่างดีเนาะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นปีพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอาข้าวเม่ามาเท ผู้ใดอยากให้มันอ่อนก็ใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนเด้อ มาไว้แช่ไว้จักคราวหนึ่ง อันนี้ผมสิใส่ปรุงโดยให้มันแข็งๆ จักหน่อย มักหย่ำเด้อ ลองเบิ่ง ผม โอ้ ปาดนมปื๊ดนี่ นมแล้วแต่มักอยากได้นมแบบใด ขอแนะนำให้เป็นนมถั่วเหลืองเนาะพี่น้อง เอานมถั่วเหลืองใส่ลงไป ยี่ห้อใดก็ดี ยี่ห้อใดมักยี่ห้อใดก็ใส่ยี่ห้อนั้นเนาะ เอาแบบงาดำก็ได้ หวานน้อยหวานหลายก็ได้ อันนี้ผมใช้แบบหวานน้อยนะ มันสิมีความมันของถั่วเหลืองในโตนะ เฮาก็ซอยใบเตยลงไปนะ ซอยใบเตยลงไป แล้วแต่มักอยากหั่นหนาหั่นบางก็ได้ เอาอันนี้หั่นหนาๆ ยาวๆ มันจึงกินง่าย ใส่ลงไปแล้วมันก็สิเกิดความหอมนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วแต่ผู้มักกะทิก็ใส่กะทินะ ผมบ่มีกะทิครับ ผมก็เลยเอาใส่ เอาน้ำมันมะพร้าวมา อันนี้น้ำตาลมะพร้าวนี่แทนความหวานนะ แทนน้ำตาลทรายนะพี่น้อง แล้วผู้มักเด้อ อันนี้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนด แล้วแต่สิใส่ แต่ว่าผมมักกลิ่นหอมและรสชาติอันของไอ้น้ำตาลมะพร้าว ใส่จักหน่อย บ่ต้องใส่หลาย ใส่พอมันหวานก็โอเคแล้ว แล้วแต่ผู้มัก อันนี้มักหวานหลายก็ใส่หลาย ปานน้ำผึ้งเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำตาลมะพร้าว บัดนี้เฮาก็เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใส่ให้เกิดความมัน คันอยากมันเข้าไปอีกก็ใส่เกลือ หยิบเกลือใส่จักหยิบหนึ่งก็โอเค แต่ว่าผมพอแล้วส่ำนี้ ผมเพียงพอความต้องการ โอ้ น่ากินเด้อ เป็นตาแซ่บเด้ เบิ่ง โอ้ เข้าท่า เข้าท่า หอม หอมพี่น้อง หอมเตะดังยินๆ พุ้นน่ะ ป๊าดโต มา มา มาพี่น้อง กินกัดเข้าไปนี่คือสิหวานกลมกล่อมพุ้นแหล้ว <laughs> ได้การ ได้การ เอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ครับ นี่แหละครับ คือข้าวเม่าของแซ่บอีสานครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง คักคักคัก ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ